สวัสดีค่ะพบกับเบ้านี่อีกแล้วนะนี่ก็พาอยู่กับสลามตัวนี้เหมือนเดิมนะคะสูตรทางร้านและสูตรทางร้านสีขุ่น มีสีใสและสีขุ่นนะคะขายกระปุกเดียวกระปุกไซส์เดียวนะคะ25 บาทเท่านี้นี่ เท่านี้นะคะถือว่าใหญ่นะนี่ ใหญ่พอสมควร โอเคค่ะมาดูสูตรทางร้านสีขุ่น อันนี้ไม่มีสีนะคะเป็นสีมิ้วสีนมนั่นเอง ก็ขั้นแรกนะคะจะสั่งมาทางไลน์เนาะ ใครไม่รู้ ID ไลน์ก็เดี๋ยวจะบอกนะคะก็มี D ตัว D dog นะ D E A R 2 2 9 2 0 0 9 9 3 8 0 7 9 5 2 ค่ะแต่ ID ไลน์ของเบลนี่ยไปก็เอาเบอร์โทรไปก็ได้นะคะเบอร์โทรก็คือ 0993807952 ค่ะพอได้เบอร์โทรแล้วมันจะไลน์มันจะมาเนาะใช่ละ นะคะนี่ ใครอยากได้สีอะไรแล้วก็ทำสีนิ้วมาก่อนแล้วก็ใส่ในนี้นะคะหยอดสีลงไปก็คนคนแค่นี้ค่ะก็จะเป็นสีแล้ว สีมุกก็มีนะคะ ถ้าเกิดใครรู้ใครได้ไอดีเราแล้วอยากได้สีมุกก็บอกด้วยนะคะว่ามุกมากมุกน้อยแล้วก็ส่งที่อยู่มาด้วยนะคะพร้อมกับส่งเงินมาก่อนนะ เราไม่โกงแน่นอนค่ะ มีมุกมากกับมุกน้อยมุกมากเราจะใช้ผงมุกนะคะส่วนมุกน้อยนี่เราจะไม่ใช้ผงมุกแต่เราจะใช้สูตรของทางร้านนะคะซึ่งเดี๋ยวเบลนี่ก็จะ มาสอนทำเร็วๆนี้และสูตรมิวด้วยเบลนี่ก็จะสอนทำนะคะถ้าสอนทำต้องมาซื้อนะไม่ใช่สอนทำและทำสูตรนี้แล้ว สูตรเหมือนกันนั่นแหละอย่างนี้นะคะถ้าต้องเหมือนกันสินี่ ต้องขอฝากด้วยนะคะโอเคส่วนอันต่อไป จะเป็นสีใสเนาะเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะกระปุกอย่างนี้ไซส์เดียว25 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่มากไม่น้อย คือพอดีนะคะไม่ขายแพง นี่ แต่ใครอยากซื้อถูกอันนี้ก็ เต็มกระปุก25ครึ่งกระปุก20นะคะ จ่ายค่าขนส่งเองนะ แต่วันไหนนะคะเป็นลูกค้าประจำของเราเราก็จะจ่ายให้ด้วยเป็นบางครั้งนะจ่ายให้เป็นบางครั้ง ขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะคะ เราว่าค่อยๆสั่งของเราดีกว่าถ้าเกิดสั่งรวมกันหมดนะ ใส่ในครั้งเดียวมันจะหนักแน่ นะ โอเคเราจะบอกที่อยู่ทางไลน์นะคะใครได้ไลน์แล้วทักเรามาเลย แล้ว ถามที่อยู่เราเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจ แต่อาจจะอ่านช้านิดนึงเนาะเพราะว่าใกล้คริสต์มาสแล้ววันนี้ก็วันที่เท่าไหร่20เนาะใช่ใช่20 ธันวา 2558นะคะ โอเค นี่ <laughs> โอเคค่ะ อยากได้ Gmail ก็ Gmail กับ ใครอยากได้ Gmail ไม่มีอีเมลนะคะเหมือนจะใช้ได้กันอยู่เนาะ อยากได้ Gmail ก็ ID Line เลยค่ะเหมือน ID Line เลยนะ Gmail ก็เหมือน ID Line นะคะลืมบอกว่าเพิ่มดาว5 บาทไอเจ้าดาวเนี่ย นะคะ จะมีอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวหา มีดาวที่เราชอบอยู่ไหนนะ ไหน ดาวตัวนี้หายากมากต้องค่อยๆหา ค่ะเจอแล้ว แหมมือมีแต่สลามเลยอะ ก่อนหยิบยากมาก เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยดาวเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยทำไมมันติดมือเนี่ยอุตส่าห์ทา baby oil ไปตั้งหลายหยดเสียดายของ baby oil เราใช้มันเป็นเดือนๆหลายเดือนมากตั้งแต่ปิดเทอมไปแล้วอะปิดเทอมต้นๆนี่ดาวอย่างนี้นะ โอเค มีดาวติดมาด้วยนะคะเพิ่มดาว5 บาทกับเพชรฟรีอยากใส่กากเพชรสีอะไรมาบอกได้นะคะ แต่จะถ่ายรูปกากเพชรให้หน่อยว่าเหลือสีอะไรบ้างเนาะแต่เราก็จะซื้อมาเพิ่มเรื่อยๆขายถูกมากๆเลยนะ แต่ ร้านพี่ยาก็ขาย25นะคะไซส์เล็กสุดแต่เรามีแค่ไซส์เดียว ถ้าไม่ให้ค่าขนส่งแพงไงประมาณเนี้ย นะ วับวับวับ คนที่เล่นนะโอเคเก็บใส่กล่อง <laughs> เหมือนตด โอเค เอาออกจากมือแล้วมันติดมือนะคะ อันนี้ น่าจะเกือบเกือบเน่าแล้วนะเพราะว่าทำได้1 เดือนแล้วแล้วเพิ่งมาออกทีมาบอกว่าไม่ว่าง อยากว่างมากเลย จำสุดนี้ได้อีกไหมรีวิวเมื่อกี้เอง จำหนูได้เปล่า นะคะถามว่าสูตรนี้จิ้มแล้วมีเสียงไหมไม่มีนะคะไม่ค่อยมีเสียงเพราะสูตรนี้นี่มันแข็งเนาะเพราะว่าเราทำแข็งแต่ถ้าเกิดไม่แข็งมีเสียงแน่นอนค่ะนี่ ได้ยินไหม เนื้อเนียนนุ่มไม่ใช่แล้วนะคะ นี่ก็อาจจะแข็งๆนิดนึงนะเพราะว่าเผื่อใส่กลีเซอรีนบอและเกลือไปนิดนึงอ่ะ และตอนนี้เบลนี่ก็มีกิจกรรมด้วยนะคะรอ คนยอดวิวเนาะรอยอดวิวครบก่อน ยอดวิวครบ60ไม่30ก็พอนะคะเยอะมากแล้วสำหรับเปานี่ นะคะมียอดวิว60และติดตามอีก10คนค่ะก็จะจัดกิจกรรม ทายคำถามไปนู่นไปนี่ และใครทายถูกนะคะรับของขวัญไปเลยแต่ไม่รู้ว่าของขวัญจะเป็นอะไร